ขอร้องอะไรครับ
ขอร้องปั๊มแต้มหน่อย
ความแต้ม โอ้ยพี่ไม่ค่อยสนใจเรื่องแต้มอ่ะจริง
ใครใครอยากได้โฮมูระ
รอเลย
ๆพี่เล่นเคียวโกะแล้วกันพี่ถนัด
แล้วแก
ไม่เอาเดี๋ยวตาย
ไม่ตาย
บอกแล้วไงบอกแล้วไงโฮมูระใช้สไปไม่ได้เอ้ยเอ้ยสไปใช้
อืม
ไม่ไม่ไม่ถ้าสมมุติถ้าสมมุติใครจะเป็นโฮมูระเราขอมาโดกะ
โฮมูระไม่ได้
เอาไหมล่ะ
เออ
ก็ลอง
เอาไหมล่ะ
พี่กำลังคิดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
ลอง ลองดู
อ่าพี่ยังเป็นโฮมูระก็ได้แต่ว่าถ้าหากถ้าหากเกิดเรื่องอะไรไม่ดีก็อย่า
ไม่ใช้
สวัสดี
ว่ากันนะ
ไม่ทำเรียน
โอ้
โอ้แน่ใจ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าอย่าใช้อย่าใช้ตัวนี้อย่าใช้ตัวนี้
งั้นกลับไปใช้ไซอากาเหอะ
โอ้ยพยากาศอ่อนเลย
อ่ะพี่เล่นให้ก็ได้
สมมติว่า
โอเค
เอาลุย
มา
ให้ตายไปด้วยกัน
มันอ่านว่าอะไรนะ
เอาให้ตายไปด้วยกัน
เออตรงไหนเหรอ
ค่ำคืน
อะไร
ว่า อะไรนะ
วาโพกิส
วาโพคิสไน
อ๋อ
ท์ วาพิวกิสไนท์วาพิวกิสไนท์
อ่านป่าแอดไปนะวาเพอ
เมื่อวานเมื่อวานซื้อเพิ่งซื้อมาโดกะ
วาเพอกิส
The Defense Story ที่เป็นการ์ตูนอ่ะ เพิ่ง
อ่า
อ๋อ
จะรู้ว่าคำนี้อ่านว่า ฟอลเฟอร์กิส ก่อนหน้าอ่านอะไรมา วัตตุปัตตุ
วาพิวกิสไนท์นะตัวละครตัวสุดท้ายที่แบบว่าเออโฮมูระต้องจัดการน่ะ
แล้วก็โคนส้นสุด
แล้วก็หน้าหน้าแตกมา หน้าแตกหัวแตก
เออใช่ฮะหัวแตก แต่ว่าตอนสุดท้ายแต่ว่าตอนจบคือมาโดกะจุดจุดจุดไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวข่าวว่า spoil
เศร้า
ใช่เรื่องมันเศร้าครับพยาคาฝ่าบาทอีกแล้ว
ไม่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มาโดกะมีนี่นี่ไม่ใช่มาโดกะนี่คาซึมิอ่ะ เรื่องใหม่ใช่ไหม
นั่น
เอ้ยคาซึมินั่นมัน
มัน
นั่นมันนั่นมันสาวน้อยเวทมนต์ก่อนก่อนรุ่นมาโดกะ
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
เออ
แต่นั้นไม่ติดอ่ะ
เคย
โอโอริโกะก็สนุกนะถ้าเป็น comic อะ
มีเพียบเลย
เคยเคยเคยถาม
ก็ไปหาอ่านกันได้นะครับเราไม่คิดค่าโฆษณาเขาอาจจะคิด
เคยถามพี่สาวอยู่เออเคย
เราก็ต้องเรียนกันสามสิบพอ
เกี่ยวอะไร
เดี๋ยวไม่เคยเรียนกฎหมายเหรอ
โอริไอโอริโกะอะเศร้าคาซึมิก็เศร้าแต่คาซึมิสงสารมิไรมากเลยอะเอาตามตรง
จริงแต่ ไอ้จอมทำลายแต้ม
แหมพอพูดถึงฉากนี้แล้วพี่อยากร้องเพลงมาเกียฮะ พี่คง
ให้ร้องให้ไหมล่ะ
ร้องได้นิดเดียว
ใช่เหรอ
เออ
ชอบร้องเพลง
ได้พวกที่อยู่วินเนี่ย ใช่เหรอ
อ๋อถ้างั้นก็โยนระเบิดไงอ๋อไม่ใช่
แต่ว่ามันจะ
ตกใจนึกว่าเป็นนึกว่าเป็นเอาโมอิมุระมาใช้อีก อยากเห็นชะมัดเลยโมอิมุระเนี่ย ในดับสุดท้าย
น่ารักมาก มันเคยมีคนเอาเอาโมเอะมูระมาเล่นด่านสุดท้ายไม่รู้มันรอดมาได้ไง
อ๋อโมเอะฮามูระ
ไม่เข้าใจ
ระยะกะเวลสี่คูมาละเวลสามเอ็ด
ไม่มีใครเชื่ออนาคตของตัวเอง ไม่มีใคร
ไม่ระวัง
ไม่มีใคร ไม่มีใครยึดมั่นในอนาคต
ป้องกันป้องกันมาแม่หน่อยสิ
ของ อนาคตที่จะเกิดขึ้นได้
ต้องใช้ไม่มี
ใช่ปะที่จำที่พี่จำบทพูดไม่ได้ละ
ทำไมผู้ชายในในน้ำใจกันไหน
โอ้ โอ้ no
ขออีกตัว เอ้า ขอ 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 บอกว่าขอ
ไม่ทันแล้วโทษทีน้อง
ขอโทษนะ
มาดูสองคน
ขอโทษนะที่ฉันปกป้องแฟนอย่าเล่นมุกนี้
ไอ้พวกโจมตีระยะไกล
<laughs> โอ้โหทำไมพี่นึกถึงคนที่มามาบอกว่าเกลียด Free to Play วะแม่งพี่พี่พูดถึง
อย่ามาบ่นอย่ามาบ่นแถวนี้
เออพี่จะไม่บ่นบ่นจะบ่นคารายการอยู่นะ
แน่นอน
เอาลุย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 
วะ
เอออืมแรงนะ
เอาบินบินมันอยู่สูงจังวะ
เด็ดก็แค่เด็ดหัวมันคิดอะไรมากมาย
นั่นไง
คุณต้องการอะไร
คุณต้องการอะไรจากสังคมแล้วผมแล้วผมจะช่วยอะไรคุณได้ไหม
ต้องการต้องการเผาโซ
เฮ้ย
เฮ้ยกลับบ้าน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 
ได้เลย
เออแต่จะว่าไปถ้าหากมิกิสยากะไม่ไม่ได้สมอลเล่นี่รู้สึกว่าพวกเราจะไม่ได้เล่นฉากหนึ่งเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
เออ
เออ
เฮ้ย
ไม่เคยได้เล่นเลยอะตามตรงไม่เคยตายก่อน
ถ้าตายก่อนก็งานเข้าอะอย่าเลย
ลุงนี้ ลุงนี้น่าจะเล่นโมเอะมูระตั้งนานแล้วโยนระเบิดใส่ปุ้งปุ้งปุ้ง
เออเออ เออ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 นะ
เออนะ
อ๋อ
โอ้โอ้อย่าแล้ว
อ๋อสวัสดี
จะกลัวอะไร
สวัสดีตอนบ่ายเย็นแล้ว
นี่มืดแล้วเนี่ยสองทุ่มแล้วเนี่ยดู
เอาจะถ่าย รู้สึกว่า รู้สึกว่าเวลาดูนาฬิกาตอนนี้ เอ่อแปดโมงเช้า
แปดโมงเช้าอะไรนะเชีย
แปดโมงเช้าตรงไหนแปดโมงเช้าใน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 อีกสิบสองชั่วโมงข้างหน้าใช่ไหม
แปดโมงเช้า ก็เข็มเก้าทีเลขแปดอ่ะ
โอ้โอ้โดน
แปดโมงเช้าไงเข็มเก้าทีเลขแปด
หมดกิน
อ๋อเดี๋ยวนะพี่เพิ่งรู้ว่าว่าคืนกลมันปืนกลมันกดค้างได้
ฟังด้านหลัง อ้าวมันกดค้างได้เหรอ
เนี่ยดูดิ
ตอนอยู่เวลา ตอนอยู่เวลาเล่นปืนกลค้างๆไว้อ่ะ
เออเพิ่งรู้
มัน
เออเพิ่งรู้เหมือนกัน
อืม
ดูดูดูมาโดกะมาโดกะมาดูมาโดกะมาดูมาโดกะ
ไม่ข้างหลัง
โอ้
สวัสดี
พี่ใช้ไปพี่พี่หยุดเวลาแล้วกันงั้นไม่รอด
ปืนกลรัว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 
อืมยิงเป็นตามสเต็ป
เอเข้าใจมันมันรัวหรือเดี่ยวครับ
ปืนหมดไปกี่คู่เลยถามโอ้มัน
โอ้โหมา sidekick มา
ฮะเคอร์บี้
เคอร์บี้
เฮ้ยป้องกันด้านหลัง
อย่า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 พี่ไอโตะมาขอร้อง
คุณคุณสอนคุณสอนบอกให้เล่นแบบเคอร์บี้
พวกได้คือปืน
ไม่ถูกอะความ
เออปะกลับบ้าน
ดูมาโดกะมันโซจริงสามหมื่นเราจะทำให้เหลือหมื่นเดียวภายในสิบวินาที
<laughs>
คุณต้องการอะไร
ต้องการโชว์นะ
ต้องการโชว์ต้องการเออ
เพราะ YouTube ทำได้ทุกอย่างช่วงนี้
อาจจะอะ แต่ที่แน่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คงต้องตัดไปฉากๆไปอ่ะเพราะว่าคลิปน่าจะยาวคลิปน่าจะยาวอยู่พอสมควร
ยังอาจจะ
สามสิบนาที
ใช่สามสิบนาทีเหรอ เดี๋ยวนะห้าสามสิบนาทีพี่ก็ตัดแบบว่าครึ่งละสิบห้าดิอย่างเงี้ย
รู้ แต่ของไม่ได้เลย
ลงหัวไหมลงอ่ะ อ่ะ
ยิงมันรัวๆ
เอาโอ้บอกว่าสไปจอง
ไม่ให้บอกตอนไหน
อืมอืมอืม
ไปจอง
โอ้ร้อยฮิต
โอ้ย
โอ้ย
รู้อย่าหนี
อืม
พอขึ้นไปข้างบนมันก็จะเจอธนูแบบเนี้ยประจำเลย
นั่น
ดีไม่ยอมเลือก
ร้อยสี่สิบแปดโอ้แม่เจ้าจะได้ห้าสิบอะ
ไปแล้ว
แต่ที่แน่เหมือนพี่สกอร์น้อยสุดแล้ว พี่ต้องพี่เชื่อว่าต้องมีคนมามาหาว่าพี่กากแน่ว่าไหมล่ะแต่ช่างมันพี่ไม่สนใจ
ไอ้เดี๋ยวคอยดูพอเจอพอเจอบอสเข้าไปนะมันจะมีใครคนในคนหนึ่งในสามคนนี้ที่ได้เกินสิบล้าน
เฮ้อ
มันมันของแน่ๆอยู่แล้วอะ
โดยโดยปกติคนที่ได้คะแนนน้อยสุด
รู้สึกหลงตัวเองอะ
อืม
ที่คลิกขึ้นมาเป็นสิบสามละ
เกมนี้รู้สึกว่าเกมนี้จะสอนเราอยู่อย่างหนึ่งว่าสกอร์ประจำมาจะน้อยไม่สำคัญ
ค
สำคัญที่
โอล้อตัวอย่าง
ะ
ว่า
นักกว่าเสมอ
สำคัญที่ว่าเออเราจะจบเนื้อเรื่องได้ไหมเออ
ไง
หืม
อย่ามาอย่ามาโคม
คมอีกแล้วเรา
มันก็มันก็ต้องเล่นให้จบอยู่แล้วดิ
อย่ามาโคมแถวนี้
โอ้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 ย
นี่ดูมาโดกะ
เอ๊ะเอ๊ะพวกเราเอาให้มาโดกะเล่นคนเดียวกันไหม
ดูเฮ้ยดูดูสกอร์ ร้อยสิบหกร้อยหกสิบ โอ้ย
แย่งที่กันอยู่นั่นเอาเอาเอาเข้าไปเอาไป
รู้สึกว่าพี่จะ รู้สึกว่าพี่จะเป็นแลมโบ้ซะแล้ว เนี่ย
ทำไม
เอาเฮ้ยไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่
อืม
ไปไปเถอะ
เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อย ออก
เอ่อ
แหวกแหวกแหวก
วันนี้เราเชิญใครก็มาไม่รู้
เอฟซีต้องเทพที่สุด ไม่น่า
ขออภัยถ้ามีเสียงรบกวนบ้างนะครับ
โอ้โห
ผมก็เหมือนกัน
เพราะมันมาจากบุญสองคนเดียวเลย
<laughs> ไม่ค่อยโท้ษ
โอ แรงอ่ะ
เสียค่าดูเร็วมาก
ไม่ใช่
ตอนนี้พี่ขอกำลังคิดว่าขอมุ่งสติกับการแคสเกมก่อนดีกว่าเพราะพี่เผลอคิดเรื่องที่ไม่ดีซะแล้ว
เออไม่เป็นไรเรา
คิดอะไร
YouTube บอกแล้วไง YouTube ทำได้ทุกอย่าง
เราจะไม่พูดถึงเอ่อตัวเลขซึ่งแบบว่าเป็นตัวเลขแห่งตัณหาใน
ใช่ไหม
YouTube นะจ๊ะ
คืออะไร
เพราะว่า channel cast เกมอ่ะคือ
ว่า
channel สำหรับ cast เกมเพื่อความบันเทิงไม่ใช่ channel แข่งขันกันนะจ๊ะ บอกไว้ก่อน
คำเตือนโปรดกดคอร์สแล้วอ่านก่อน คือได้
ความ
สงสัยเราได้คำเตือนใหม่แฮะคำเตือนเนื้อคำเตือนเกมนี้เนื้อหาสาระมันมากเกินไป <laughs> จนอาจจะไม่จนอาจจะไม่สนุกก็เป็นได้
กรุ กรุณาปั่นจักรยานก่อนรับชม
ปั่นจักรยานก่อนแล้วชมด้วยนะ
เกี่ยวมั้ง
คืออะไร
นี่ลุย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  ลุยบิน
โอเคแป๊บนึง อุ้ยตายแล้วพี่กดกดเบิ้ลทำไมเนี่ย
งดงามมาก
โอ้โห
ใครก็ได้ ใครก็ได้ ป้องกันเราที
ไหนไหนไหน
เตกะอึดอ่ะ
พยากาศเป็นสาวถึก เออเดี๋ยวว่าไปมาพอพอพอพูดถึงสาวถึกนี่พี่คิด
แต่คนเล่นแต่คนแต่
คนเล่นเกมนี้เป็น
แต่คนเล่นทำให้มันห่วยแค่นั้นแหละ
เออเอาจริงๆนะคือแบบว่าพอพูดถึงสาวถึกอะ พี่คิดว่าในชีวิตพี่จะไม่เคยเจอนะแต่ว่า
แอด
ในโรงเรียนพี่อะ
ดีไง
ก็คงเล่นเกมนี้
พี่เจอแล้วหนึ่งคน
ใคร
ไม่บอก <laughs> แบบบอกให้แบบว่าแบบว่าซิทอัพอะ แต่ปกติอะ ผู้หญิงได้ประมาณสักยี่สิบสูงสุดคือยี่สิบห้าใช่ไหมนี่รอบไปสามสิบเอ็ด
ใคร คนนั้นมีกันชัย
คือพี่งงเลยอะประมาณว่าเฮ้ย
อ๋อ
เออ
ซิทอัพอย่างนี้เป็นซิทอัพแข่งกับผู้ชายเหอะ
หยุดเวลาด้วยนะ อย่าลืมหยุดเวลานะเธอ
จุดเวลาโชว์ได้ It's show time ไลกายจะพูดอิงทำไม
ร้ายกาจ
ไร้กาด
เป็นไร
หนึ่ง
เป็นร้ายกาจ
สองยี่สิบหกลุย
เอาแล้วปึ๊บ
เฮ้ยท่านี่ท่านี่มันถ้าเอาลงดีกว่าลงลงก่อน
อืมอืม อืม
แม่ทำไมมันโดนน้อยจังเลย
โดนแน่โดนไม่เชื่อ
อุ้ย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 โอ้โหดูฮิต โอ้โหสองร้อย
ได้ก็ เอาแบบลง
ระวังระวัง
รู้รู้รู้
ระวังระวังรัศมีเรเดียนอ่าเวนกรรม
หลบไม่ได้ แค่มันหลบไม่ได้ พลาดว่ะ
เอาจบให้รอบเดียวเลยไหม
คุณเซเว่น
ไม่ไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่เทียบพอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หยุดเวลาหยุดเวลา
โอเคได้
อ้าว
ลุงกินน้ำ
โอ้ตายเลย
เอ้าอย่างนี้ก็ไม่เห็นไฟเป็นไรกันเฮ้ยผสมเลยอ่ะ
เฮ้ยจะจบแล้ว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 สไปจบสไปจบ
เรียบร้อยเฮ
โฮมูระโฮมูระทำไมทำทำไมโฮมูระเป็นคนอย่างเงี้ย
้ ทำไมเหรอครับ
โฮมูระ
ยังไม่ได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเรารู้สึกว่าไซยากะบินได้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะสกอร์มันแปลกๆนะเออ
เฮ้ยฮะฮะ
เฮ้ยจากที่แบบว่าเราที่โหลอ่ะกลายเป็นที่หนึ่งอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
ฮาเซยากะ ฮาเซยากะ
อาจจะ
บอกได้ไงว่าหัวเราะทีหลัง
ไม่ดังกว่า
ดังกว่า
ดังพอสุดๆอะ
ไม่ใช่ดังกว่า
เฮล กินแล้วทำไมมันต้องไปหมกกันอยู่ตรงนั้น
เออแต่ว่าไปเหมือนเราลืมใครบางคนไปป่ะ
ใคร
เราลืมมามิไง
เออมามี
ยังไม่ออกมันเลย
ไอ้มามิไปแล้วตอนสามไงตอนสามเลือกไปแล้วไปแล้ว
อ๋อเหรอ
อืม
โอ้ในรู้สึก
ปกติเวลาจบห้าคนจะเจอภาพสวยๆอย่างนี้แหละใช่ไหม มันอ่านว่าอะไรเออโดคิโมโคริโคริ อะไรวะ
ไหนครับผมอ่านผมหาไม่ทัน
คิวโนโนอะไรวะ
อ่าน
อ๋ออ่านได้
โห
อ่านว่า
ฮัด
ผมอ่านตรงอาคิยะมามานี้ได้นะครับผมดนตรี
เฮ้ยเราอ่านออกคำนึง N K Z
ขอบคุณมาก
เอ เทแซด โอ้ สาอิงขนาดนี้
I I G
ดาดานิส ซี เอส แอล ซิกเซเว่น ฟิโนพอเลย
ฟีโน่
ได้ได้
ฟีโนกี่บาท เออใช่รู้สึกว่าค่ายทวายไลท์ฟอนฟอนทิเออร์นี่รู้สึกว่าจะทำเกมโฮโฮด้วยนะถ้าจะไม่ผิด
พอพอพออย่ามาอย่ามาวิ
สรุปห้านาทีห้าสิบสามจุดแปดศูนย์รวมเป็นยี่สิบหกจุดสามสามจุดหกศูนย์อีกแล้ว
โอ้โห
แล้วคิดหน้าของฉันก็อะไรต่อ
อ่า
เล่นสองคนก็ได้
โอเค
ไหนเนี่ยนี่
โห
โอ้โห
ที่หก
ยี่หกเฮ้ยไปยี่หกเลย
รอบหน้าต่อแลบวิหกครับ
เอ่ม
เฮ้ยจำจะช่วยช่วยกันจำช่วยกันจำคอร์ดด้วยเพราะเราลืมง่าย มาก
ยี่สิบหกอ๋อ
โอ้ยวันนี้วันนี้มันอีกวันนึงแหละ
เออ
สุดยอด
ครับสุดยอดจริง
สองศูนย์ห้านะคะสองศูนย์ห้า
เป็น ก็ ยังไงก็เดี๋ยว ช่วงที่เราถ่ายเป็นวันศุกร์อีกสี่วันหยุดหยุดวันแม่
ครับก็ขอ
หยุดวันแม่ใครจะมาไฟมั่งอะ
หยุดวันแม่คุณทำความดีให้แม่หรือยัง
ไอ้คนไอ้คุณพูดเราทำยัง
อ่าพอพูดถึงวันแม่เดี๋ยวผมขอยิงคำคมยาวๆเลยนะครับผม
ยังนะ
อย่าบ่นอย่าบ่น
คือ
ไม่จะบ่น
อาจจะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
พูดกระบุญสองขอโทษพูดกระบุญสองพูดกระบุญสอง
เอ
เออ
เฟโลเว
แน่นอนว่าก็นะครับก็ใกล้ถึงวันแม่แล้วครับก็อย่าลืมกราบเท้าคุณคุณแม่ที่เคารพรักด้วยนะครับผม
เย
แบบว่า
้
แบบว่าแม่เป็นผู้ให้กำเนิดแล้วนะครับอุตส่าห์อุ้มท้องตั้งเก้าเดือนนะครับผม
ค่ะ
ไม่ช่วงนี้แม่เราก็อุ้มท้องอยู่
อุ้ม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 อะไร
เอ่อไม่พูดดีกว่า
ลูกถามมันดีคุณรู้นะ
<laughs> อืม
รู้ตอนนี้เราก็อุ้มท้องอยู่
เออ อย่านะคุณจะมีน้องเหรอครับ
ไขมันครับ
<laughs> เผาแม่อย่างนี้ไม่ดีนะครับผมโอ้โห
เออ
แฉกันอย่างนี้ไม่ดีนะคะ
งั้นเดี๋ยวก็ว่ากันใหม่เพราะว่ายังมีเกม แนวคิดคอนเซปต์ใช่ไหมผมเกมฟรีเท่านั้นเกมฟรีดีๆผมนำนำเสนอเอามันเอามันนำบอกว่าอย่าพูด
เกมฟรีดีๆยกเว้นการ์ดจอและ ซี พี ยู
<laughs>
เกมฟรีดีๆ เอามานำเสนอให้คุณได้ตลอดทั้งปี
แมสฟาเตอร์
ชาติอะไร
มา
สวัสดีครับ
มาฟาเธอร์อืม
ยังแล้วก็
เอาเอาเดอะแซนแมน
แซนแมน
เนี่ยเดี๋ยวมีเกมอีกเพียบเรามานำเสนอให้คุณ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่เทปต่อไป รับรองเจอพวกเราสามไม่สี่เท่าไหร่นะหก
ห้า
หกใช่ไหม
ห้า
ตอนนี้ครอบครัวเรามีกี่คนละ
ห้า
แก๊งเรามีกี่คนละห้าเออสามสี่ห้าคนนี้เจอกันใหม่ครั้งต่อไป
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าแอชชาไปด้วยก็หก
โดยสมาชิกใหม่คือ Akyu Dreamcast ใช่ไหมถามเหอะ
ถ้าถ้าแอชชาไปด้วยก็หก
อ่ะฮะ Akyu Dreamcast ผม Spikeplay แล้วก็มีใครอีกนะ
แอดพี
แอป พี
แอดพีรีพีรีลูกพีรี
พี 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 แอดพี
อ่า
ต้องพูดช้าต้องพูดช้าถ้าพูดเร็วมีปัญหา
แล้วก็น้องอีฟ
สรุป
เออ
น้องอีฟ
ว่าแต่เราจะได้พูดปิดคลิปไหมเนี่ย
เรา
อ่ะมามามา
เกิน
พูดเลยไงไงรอบนี้ก็ co-op อยู่แล้วพี่ว่ามีพี่ไฮยะมีอะไรพูดไหม
ก็จะให้พูดอะไรอ่ะเออ
เจอกันสัปดาห์หน้า
เจอกันอะไรทำนองนี้ใช่ไหมงั้นก็เวลาของเวลาแห่งการ cast เกมของผมก็ได้หมดลงไปแล้วนะครับอาริ
ของพวกเราใช่
อาริกาโตโกไซมัสซะระมินาซังบ๊ายบายครับผม
ครับส่วนพวกเรา Akyu มี Akyu Dreamcast แอดพีรี Spikeplay และอีกสารพัดไปแล้วครับ
เร
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปค่ะ ไปค่ะ
ฮัลโหล
ไปค่ะไป
ฮัลโหล
โอ
ไปค่ะ
ฮัลโหล
เคจะโอเคจะเลิกอ่านแล้วนะ
ไปค่ะ อ่าโอเค
อ่าฮะ
เอาละครับสำหรับเวลาตอนนี้ชั่วโมงของการ cast เกมของผมก็ได้หมดลงไปแล้วนะครับผม ก็ อาริกาโตโกไซมัสซะระมินาซังบ๊ายบายครับ